สวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับ พบกับนัทนะครับ Isuzu Truck for Sale นะครับ วันนี้นัทก็อยู่ที่ Isuzu King ยนต์สาขาสามแยกปักธงชัยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็แนะนำช่องนี้ก่อนนะครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรถบรรทุกใหม่ป้ายแดง Isuzu ทุกรุ่นตัวถังทุกรูปแบบการใช้งานนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ อยากจะออกรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่ง เพื่อที่เวลาผมลงคลิปใหม่ๆ ก็จะได้รับชมกัน เตือนขึ้นในสมาร์ทโฟนของท่านนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ ก็เป็นรถ สิบล้อที่เรียกว่าขายดีรุ่นหนึ่งเลยทีเดียว ของทางรถบรรทุก Isuzu นะครับ ชื่อรุ่น FXZ สามร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ วันนี้มาไม่ได้มาเดี่ยวนะครับ มาพร้อมกับลูกพ่วงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมรายละเอียดกันที่ตัวรถนะครับ ว่าวันนี้ต่อตัวถังลักษณะไหนใช้งานแบบไหนนะครับ ไปชมกันเลยครับ ครับคันนี้ก็มาในรูปลักษณ์ ที่ หล่อแบบสุภาพบุรุษนะครับหล่อเรียบหรูดูดีนะครับ ไม่ได้แต่ง แต้มหน้าตาอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ อาหัวเก๋งแบบเดิมๆจากโรงงานนะครับ เพิ่มเติมในส่วนของด้านบนก็จะมีหมวก ลู่ลมนะครับ เพื่อที่จะตัดลมให้พ้น แผงหน้ากระบะ เพื่อที่จะช่วยในการประหยัดน้ำมันเวลา ที่รถวิ่งนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการติดตั้งตัว นี่ครับ ใต้กันชนนะครับ เป็นสเกิร์ต ติดเพื่อให้ดู เตี้ยลงดูสปอร์ตขึ้นนะครับ ชายยาวไปรับถึง ใต้บันได นะครับ แล้วก็ นอกนั้นก็จะมีใส่เพิ่มเข้าไปในเรื่องของบันไดนะครับ ที่อยู่ด้านข้างแคป ล้อก็เดิมๆครับจากโรงงานเลยนะครับ กระทะล้อเหล็กนะพร้อมกับยาง Bridgestone Ecopia นะรุ่น อาร์ หนึ่งห้าเก้า นะครับที่ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับ ทีนี้คันนี้นะครับสเปคเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะเป็น รถบรรทุกสิบล้อนะครับ ตัวแม่จะเป็นสิบล้อขับเคลื่อนสองเพลานะครับ คือมีเฟืองท้ายสองลูกนะครับ ก็เหมาะสำหรับงานวิ่ง ในการลากพ่วง หรือในการ วิ่งเดี่ยวก็สามารถลงในทาง สมบุกสมบัน นะครับได้นะครับ ในส่วนของ ตัวนี้นะครับ ต่อตัวถังมาเป็น กระบะดัมนะครับ จากอู่สามมิตรนะครับสามมิตรเขาก็มีชื่อเสียงระดับประเทศเรื่องของการต่อ ตัวกระบะดัมนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นในลักษณะของกระบะดัมคอกเกษตรนะครับ คอกรั้วเจ็ดเส้น นะแล้วก็ฝาข้างตัวนี้ปิดตายนะครับ ไม่ได้ทำให้เปิด ได้นะครับก็เวลาที่เอาของลงก็จะ ใช้เป็นลักษณะของการยกดัมเทลงด้านท้ายอย่างเดียวนะครับติดตั้งตะแกรงลงสี สำหรับคันนี้ก็จะเป็น รถ ที่ใช้ ในธุรกิจของลานรับซื้อพืชไร่นะครับไม่ว่าจะเป็น พวก มันหัวพวกอ้อย หรือจะเป็นพวกข้าวเปลือก นะครับก็ผลผลิตทางการเกษตร นะครับ ด้านข้างก็จะมีกันข้างนะครับ รุ่นใหม่ก็จะสามารถถอดออกได้ถ้าต้องการลดน้ำหนักลงไปอีกนะครับ มาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับตัวนี้ ฝาท้ายเป็นแบบสองตอนนะครับฝาทึบเปิดลงมาได้ ถ้าเราไม่ยกดัมก็สามารถจะเกลี่ยหรือถ่ายของ ลงด้านหลังได้นะครับแล้วก็ตัว ลูกรั้ว นะครับที่ฝาท้ายก็จะทำเป็น แผง เสียบ ลงมาจากด้านบนนะครับสองแผงเวลายกก็ยกออกเป็นสองช่วงนะครับ สองแผงด้วยกัน ด้านหลังของทางสามมิตร ก็หน้าตาประมาณนี้ครับ ระบบไฟท้าย ก็จะใช้เป็นไฟ แอล อี ดี นะทั้งไฟเบรกสองดวงไฟเลี้ยวหนึ่งดวงแล้วก็ไฟถอยหนึ่งดวงนะครับ ลำโพงเลือกใช้ของยี่ห้อ เค ที เค นะครับก็เป็นมาตรฐาน นะครับ ระบบลมระบบไฟ ระบบ น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ก็ตามมาตรฐานเลย นะอันนี้ไม่ได้ต่อท่อน้ำมันไฮดรอลิกก็จะมี ที่เสียบพักเก็บ ปลายสายอยู่ บริเวณนี้นะครับ สายน้ำมันไฮดรอลิก ส่งไปที่ตัวลูกแล้วก็น้ำมันไฮดรอลิกย้อนกลับมาที่ตัวแม่นะครับก็จะมีสองเส้นไปเส้นหนึ่งกลับเส้นหนึ่งนะครับ สเปคนะครับของกระบะลูกนี้นะครับ สำหรับตัวแม่นะครับ ก็ จะมีความยาวที่ หกเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ความสูงของกระบะวัดจากพื้นกระบะนะครับอยู่ที่ สองเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ส่วนความกว้างภายใน ก็อยู่ประมาณสองเมตรสี่สิบ มาดูตัวลูกกันบ้างครับ สำหรับตัวลูกคันนี้นะครับ ความยาวของตัวลูกอยู่ที่หกเมตรแปดสิบ ความสูงเท่ากันกับตัวแม่นะครับสองเมตรยี่สิบ แล้วก็ความกว้างเท่ากันก็คือภายในสองเมตรสี่สิบ นะครับ ติดตะแกรงลงสีนะครับบริเวณช่องระหว่างซี่รั้วนะครับ เพื่อการเวลาบรรทุกอย่างพวกข้าวหรือพวก พืชไร่ที่เป็นเมล็ดเล็กๆนะครับก็จะไม่ไหลออก จากแผงข้างกระบะนะฮะ แล้วก็บริเวณด้านบนนะครับก็จะเดินแป๊บ กลมๆนะครับ ตลอดความยาว ตั้งแต่หัวจดท้ายเพื่อเวลาคุมผ้าใบแล้วจะไม่เสียดสีทำให้ผ้าใบขาดได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็บริเวณเสาหลังก็จะเป็นบากเสานะครับ การรับประกันของรถบรรทุก ISUZU ป้ายแดงก็ รับประกันโดยมีเงื่อนไขนะครับ รับประกันให้ห้าปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ ก็เข้าเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆ สองหมื่น กิโลเมตรหรือหกเดือนแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับในส่วนของ ตัวถังและระบบไฮดรอลิกยกดัม ก็มีการรับประกันจากทางอู่สามมิตรนะครับให้สามปี นะครับ แบบมีเงื่อนไขเช่นเดียวกันนะครับ อ่าเพราะว่าบางชิ้นส่วนก็จะรับประกันเต็มสามปี บางชิ้นส่วนก็อาจจะ หนึ่งถึงสอง ปีตัวนี้เขาก็จะมีระบุอยู่ในสมุดรับประกันของทางบริษัทสามมิตรนะครับที่มาพร้อมกับ ตัวรถนะครับ มาดูในส่วนของยางครับ ถ้าไม่ได้สั่งเปลี่ยนแปลงอะไรยางมาตรฐานที่ทางอู่สามมิตรให้มานะครับ ก็จะตีแบรนด์ Advance ครับ เป็นยางนำเข้าจากทางประเทศจีนนะ รุ่น จี แอล สองแปดสาม เอ นะครับ เป็นยาง สิบเอ็ด อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า เพลาสามมิตรนะครับ แล้วก็จะมีที่ไว้ยางอะไหล่ที่ตัวลูกอยู่ตรงนี้ครับ ฝั่งซ้าย ของรถ สำหรับฝั่งซ้ายของรถตัวแม่นะครับ ที่ไว้ยางอะไหล่ก็ อยู่ ใต้ถังน้ำมันลงมานะครับก็จะสูงจากพื้นอยู่สัก ประมาณไม่น่าจะเกินหนึ่งฟุตนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าต้องวิ่งในทางที่ไม่ใช่พื้นเรียบนะครับก็อาจจะต้องถอดยางออกนะเพราะว่าตำแหน่งยางอะไหล่ค่อนข้างจะต่ำอาจจะไปโดนสิ่งกีดขวางที่อยู่บนพื้นถนนได้นะ ถังเก็บน้ำมันไฮดรอลิก ใช้สำหรับยกดัมก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ถังน้ำมันดีเซลนะครับถังน้ำมันเชื้อเพลิงของรถความจุสามร้อยเจ็ดสิบลิตรนะครับ อยู่บริเวณนี้ ด้านข้างๆ ถังน้ำมันก็จะมีกล่องนะครับ ตีสัญลักษณ์ภาษาอังกฤษ SMM ตัวย่อของสามมิตรมอเตอร์นะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจรถใหม่ป้ายแดงนะครับ รถบรรทุก ISUZU ทุกรุ่น ตั้งแต่สี่ล้อจัมโบ้ เอ็น แอล อาร์ นะครับ ไปจนถึง รุ่นใหญ่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวลาก จี เอ็กซ์ แซด สามร้อยหกสิบ แรงม้าหรือว่าจะเป็น สิบสอง ล้อแท้โรงงาน เอฟ วาย เอช สามร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดขอใบเสนอราคา นะครับ หรือจะปรึกษาต้องการเอาไปวิ่งสินค้าแบบไหน ใช้ในธุรกิจลักษณะใดก็สอบถามที่ปรึกษาการขายทางเซลนัทได้นะครับ เรามีบริการรับจองออนไลน์จัดไฟแนนซ์ฟรีแล้วก็ ส่งมอบรถถึงบ้านฟรีทั่วประเทศนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนตัวถังแบบไหนก็ฝากติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับวันนี้เซลนัทขอบคุณครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ